กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวแพ็คลุ้นตำนาน 3 แพ็คเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตำนานแมนยูบ้างหรือเปล่านะฮะ ถามว่าคุณกำลังประสบปัญหากับเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังที่ยังคงไม่ฟรุ้งฟริ้งหรืออายุการใช้งานของ gaming gear ของคุณกำลังจะสั้นลง ผมขอแนะนำร้านขาย gaming gear ที่โคตรจะ RGB ที่นี่เลย gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้า gaming gear ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้นถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับรายการ wannabeFIFA ในการรีวิวแพ็คกล่องดำอีกแล้วนะ <laughs> มาทั้งหมด 3 แพ็คนะฮะวันนี้นะส่งมาจากทางบ้านจากน้องมิวนั่นเองครับก่อนหน้านี้ก็เปิดไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ถ้าว่ามันไม่ได้ManU Legend นะวันนี้เลยจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งเผื่อจะได้บ้างนะครับผมก็ลุยกันเลยดีกว่าครับไม่ต้องเสียเวลา3 แพ็ค 3,000 บาทครับได้การ์ดมา 9 ใบนะครับก็ขอเป็นสัก 3,500 ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับมาเริ่มที่ LP Top 50บวก2 1บวก5ครับ3ใบ ก็ตามสไตล์ wannabe ครับขอรัวเลยแล้วกันครับมา ลูคัสเลวาครับ ตีโบกุตัว อินซิกเน่นะครับผมโอ้โหมี100 ล้านมาตัวเดียวนะบวก3แล้วก็นอกนั้นเนี่ยบวก2หมดเลยครับรวมๆก็ประมาณ 200M นะก็ถือว่าเริ่มต้นได้ก็โอเค <laughs> ต่อก็ด้วย LP Top 30 เลยครับใบนี้บวก3ถึงบวก6เรียกได้ว่าอาจจะลอยแบบไม่รู้เรื่องเลยนะฮะรัวไปครับ3ใบมาฮัมซิกครับ114 ล้านโอ้โหบุลเลอร์99อ่ะ โอ้โห เซอร์โจบุตเกตครับ663 ล้านครับเย็ดแค่มาว่าโอ้โหมีใบหนึ่งบวก5ก็ถือว่าชื่นใจอยู่เหมือนกันนะครับ663 ล้านก็ถือว่าดีครับดีครับผม <laughs> ว่าดีนะมาที่ไฮไลท์ของเราครับตำนานแมนยูครับใบนี้3ใบ มา <laughs> ต้องแบบมีถูก่อนนะช่วงนี้ต้องถูนะฮะเพื่อความขลังครับต้องถูครับก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าผมยังไม่เคยได้ตำนานแมนยูเลยนะจากการเปิด Black Box ทั้งใน stream สดก็ไม่เคยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขอครับผมขอ3ใบมาสักใบก็ยังดีนะ มา ถูกันเลย ตำนานแมนยู Legend มา โอ้โห ตอนแรกตกใจนึกว่าจอร์จ VR นะเห็นดำๆมืดๆ <laughs> เดซายี่นะ 1,150 ล้านครับใบที่2โอ้โหเดโก้พระเจ้าช่วย พี่ตั๊กบริบูรณ์ของเรานั่นเองครับดูเลขราคาดิ555เหมือนมึงเยาะเย้ยกูอะ <laughs> เยาะเย้ยกูมากเลยใบสุดท้ายกดไปเลยฮะ หุย ตำนานแมนยู ตำนานแมนยูนี่กี่บาทโอ้โห โอ้ 1,700 1,700เอ้ยเดี๋ยว stat 84อ่ะ เฮ้ย ทำไมมัน stat น้อยจังอะ ตำนานจริงวะเนี่ย <laughs> มีขายอยู่ตัวหนึ่งนะครับ 2,000M ในตลาดนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนนะ stat 84 เท่านั้นเองครับสำหรับนิกกี้บัตนะก็เดี๋ยวมาดู stat กันคร่าวๆ โอ้โห 5 ดาวนะ แต่ก็พลังแฝงก็มาเต็มครับ แต่ว่า <laughs> มันดูโคตรธรรมดาเลยนะครับ อาจจะเอามาขายแฟนๆแมนยูนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด legend นะครับ ก็ดีใจด้วยนะที่ยังได้เป็นตำนานแมนยูนะครับผมก็สุดยอดไปเลยทีเดียวเชียว <laughs> กลับมาอีกครั้งกับการตีบุกหวดแหลกท้ายคลิปนะครับวันนี้เป็นคิวของไมเคิลคาลิกบวก8นะมูลค่า790 ล้านเลยทีเดียวครับส่งมาจากทางแฟนเพจนะฮะก็เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้หวดแล้วนะครับแต่ทว่าขอกันมาเยอะเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาพารวยกันหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> พารวยหรือพาเจ๊งเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงมาไมเคิลคาลิกเลยฮะ ถ้าหากว่าพูดถึงบวก8เนี่ยผมตีไม่ติดนานแล้วนะแต่ถ้าเป็นบวก9เนี่ยล่าสุดเพิ่งตีเซดูดุมเบียไปนะครับก็ไม่รู้ว่ามาไงเหมือนกันครับ ขอให้ คาลิกตามดุมเบียไปแล้วกันฮะ พร้อมแล้วครับ มา ไมเคิลคาลิกบวก8มา <laughs> เรียกได้ว่าไม่มาครับผมไม่มาครับมา บวก3บวก3เนี่ยนะมาที่ ID ที่2ของเราครับเป็นบวก8เช่นเคยครับยานิกเฟเรล่าคาลาสโกนะจากสโมสรแอตเลติโกมาดริดนั่นเองครับเป็นปี16แต่คราวนี้เนี่ยมีแต้มอัปเกรดให้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ <laughs> จะพูดใกล้ไมค์ทำไมโอเคมา7บวก4ใช้แต้มพร้อมแล้วมาลุยกันเลยครับ ไป ขอชนสัก4ทีเลยครับไม่มากไม่น้อยเกินไปนะฮะพอดีพอดีเลยทีเดียวเชียว1ทีครับ2ทีครับ3ทีครับและ4ที มา คาลาสโกบวก8กรอบทองมา เฮ้ย
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
มาว่ะบวก8คาลาสโกครับกรอบทองครับผมโอ้โหผมนี่พูดดังไม่ได้ด้วยครับผมดึกแล้ว <laughs> นี่ครับบวก8มาดู stat กันคร่าวๆครับโอ้โหมีคล่องตัวสีเหลืองทอง129เลยสูงไปไหมเนี่ย โอ้โหความเร็ว speed ต้น ความคล่องตัวเลี้ยงบอลดีมากครับ พลังการยิงสูงด้วยนะ โอ้ปฏิกิริยาเยี่ยมครับ ถือว่าน่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้แต่ผอมไปหน่อยนะ โอเคดีใจนะครับเอาละครับและไฮไลท์ของเรานะครับเป็นคาซิยัสบวก6มูลค่า 1,670 ล้านครับเป็นปี World Best นะฮะหรือว่า XI นั่นเองครับของน้องอดส่งกันมา เรียกได้ว่าแต้มเนี่ยเหลือเฟือครับ1ล้านนะถ้าว่าพร้อมแล้วเนี่ยมาลุยกันเลยดีกว่าครับมา ผมขอชน5ทีนะฮะสำหรับคาซิยัส World Best ครับบวก6มาดูกันว่าจะ work หรือเปล่านะมีแต้มใช้แต้มอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะติดว่ะเปอร์เซ็นต์ติดมันเยอะมากๆนะครับ มา3ทีแล้วฮะ4ที คาซิยัส World Best ครับบวก6มา สบายสบายมา ค้างมาเนี่ยเฮ้ย ค้างมาเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย เอามาแล้วฮะบวก6มา คาซิยัส โอ้โห คือผมมั่นใจนะว่ามันต้องติดเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าเรามีแต้มด้วยไงมากู้คืนหน่อย กู้มากลับมา โอ้โหสุดยอด บวก2ก็ถ้าหากว่าสะใจอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอทุกท่านโชคดีตีไม่แตกโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวสวัสดีบาย